และได้ฝันหลับไป มีภาพมันเกิดขึ้น เจ้าดอนตีแม่ บังคับให้แม่เป็นโจร เจ้าดอนตีแม่ในความฝันนั้นที่เกิดขึ้นเป็นภาพในมิตฝันขึ้นมา
พี่น้อง
ไป
เจ้าแดน
ไป
แม่
ไป
มองเห็นว่าแม่โดนตี
แม่ไปออก
เดี๋ยว หยุด
แม่
ไป
ไปที่อะไรอ่ะ นี่มึงทำอะไรกันเนี่ย
มึงอะไรมึงเนี่ยมึงทำอะไรของมึงอะมึงทำอะไรกันนะ
มึงมาทำอะไร
อะไร
มึงมีฝัน
นี่เขาฝันกันอยู่
ฝัน
แล้วมาเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย ไม่เกี่ยวนี่ฝันกันอยู่สองคน
มึงไปนอนนี่
ฝันสองคน
เออไปนอนเลย
เล่นในคนเชื่อเลยดิฝันเนี่ย
ไม่เกี่ยวเลย
ฝัน
นอนดิ
แล้วมึงอย่าเพ่นมาหากูดิป้า
พระเอกเขาฝันอยู่ไอ้
อ๋อเขาฝัน
ป้าเอ้ยเออ
ชิบหายแล้วกูเข้าไปอยู่ในฝันยังไงวะน้า
มึงไม่แปลกเหรอ
ทำไมอะ
มึงฝันยังไงผ่านเจ้าที่บ้านกูมาได้เนี่ย
กูมึงแก่มาก
ไปแม่
เจ้าแดนหลับไปเห็น
ถ้าเกิดมึงไม่ออกปล้น
เป็นภาพฝัน
มึงก็ต้องตายอยู่ตรงนี้มึงออกปล้นเดี๋ยวนี้แม่ไป
แดน
ฝันว่าน้องกำลังตีแม่
ออกปล้นไป
แม่กำลังเรียกเขา
แดน แดน
มันเป็นภาพที่เขาไม่สามารถที่จะทนความรู้สึกได้
แดนช่วยแม่ด้วยนะลูกนะ
ออกปล้นเดี๋ยวนี้แม่
แม่ยื่นมือขอความช่วยเหลือ
รู้ไหมว่าตอนนี้ พ่อของเจ้าน่ะตายไปแล้ว และก่อนที่แม่จะตาย สัญญากับแม่ได้ไหมลูก
ออกปล้นแม่
บวชให้แม่นะ พูดสิลูก
แดนสัญญากับแม่ว่าแดนจะบวชให้แม่
ต้องบวชให้แม่นะลูกนะ
ครับแม่
ออกปล้น ออกปล้นเดี๋ยวนี้แม่
ในความฝันเขาสัญญาเขาจะบวชให้แม่
บวชให้แม่นะลูกนะ
และภาพที่น้องไล่ตีแม่ ก็ได้เลือนหายจากความทรงจำของเขาไป เขาสะดุ้งตื่นขึ้นมา ภาพที่เขาเห็นยังติดตาติดใจเขาอยู่ว่าแม่นั้นโดนน้องชายตี และเขาพูดครั้งสุดท้ายว่า บวชให้แม่ด้วยนะลูกนะ
อีนี่หลับลึกว่ะ
ดูซิว่าแดนจะทำยังไง กับภาพที่เกิดขึ้นที่เขาเห็นในความฝันใช่ไหม
ไอ้ดอกไอ้แดง นี่มึงลุกขึ้นมามึงไม่สนใจคุณนายมึงเลยเหรอ
พี่ลุง
อะไร
พี่ลุงฉันฝัน
มึงฝัน แม่มึงกับน้องมึงมาหามึง ใช่ไหม
ไอพี่ลุงพี่รู้ได้ไงเนี่ย
ไอ้ที่ผายกูเข้าอยู่ในฝันก็มึงมาเมื่อกี้ มาโดนดันน็อตเลยเนี่ย ใช่ไหม
ใช่ใช่
บอกว่า ให้มึงบวช
ใช่เลยพี่แล้วฉันสัญญาว่า
เมื่อกี้น้องมึงใช่ไหม ถ้ามึงเจอมันนะ
ทำไม
แทงแม่งเลย
แล้วแกเห็นหน้าน้องฉันด้วยเหรอ
โอ้โหกูเห็นเต็มๆเลยมันฟาดกูคนเดียวเลย